จับปลา จับปลา
ឃើញថាសងៀកទៅសងៀកជាកទេ
น้อยรถตุกๆน้อยแต่กี่จอดน้อย สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะไปเที่ยว วันนี้จะหนีพี่เหมินไปเที่ยว ไปเที่ยวบ้านเกิด เนาะ ไปกับยายพรตาเอียง ไม่จะให้ดูอะไร แป๊บเดียวเอง สวนยางใบไม้ร่วงเต็มเลย มันไม่มีลม สระน้ำยายยังไม่ต้องคลุมไปดูใบไม้ร่วงจน ปีนี้มันไม่หนาวมันเลยไม่มีลม ดูดิ ใบไม้เปลี่ยนสี ดูยายพรให้อาหารจิ้งหรีดยังไม่เสร็จนะมั้งยายพร ดูฟักทองขึ้นเอง ยายพรไปไหน อยู่บ่อนู่นเหรอ บ่อนี้จะได้จับแล้ว ออกปีกแล้ว เริ่มร้องแล้ว ไปดูบ่อนู้น หมีวันนี้ไปเที่ยวหนีแล้วหมี ไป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 เร็ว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 วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็วตัวเล็กมาเร็ว ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วมาเร็วมาเร็วมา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  ไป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  มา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  เอ้ายายพรไปไหน อยู่บนบ้านบ่ เขามาแกะยางพอดีเลย เอาอะไรไม่รู้เรื่อง
ยืดตังได้รังเปีย
เอาเดี๋ยว เราผัก
บ้านเลิกได้ทุ่มเลย
เต้เลย ไม่ชัน นี่ ตรงที่บ้านยายสมัยเด็กๆอยู่ตรงนี้เพื่อนๆ นี่อยู่ตรงนี้ มาบ้านเก่าบ้านเกิด ตรงนี้เป็นข้างหลังนี่เป็น ทุ่งนาหมดเลยนะเนี่ย ทุ่งนาหมดเลยเดี๋ยวนี้ดูสิ คือครอบครัวนะ บ้านตายายอยู่ตรงนี้ ตายายพ่อแม่ยายพร มีลูก 6 คนเนาะ อยู่ที่บ้านยายอยู่ 3 คน อยู่นี่ 3 คน อยู่นี่ผู้ชาย 2 ผู้หญิง 1 อยู่นู่นก็ผู้หญิง 1 ผู้ชาย 2 นี่อยู่ตรงนี้บ้านยายสมัยก่อน นี่ เนาะ นี่ แต่ว่าตรงนี้ไม่รู้ว่า ที่ตรงนี้ไม่รู้ว่ายังอยู่เป็นของแม่ยายหรือเปล่าหรือยังให้น้องสาวไปแล้วยายก็ไม่รู้ แต่ว่ายังมีอยู่ทางโน้น เมื่อกี้เขาบอกว่าให้ยายมายกสร้างบ้านให้คนเช่า นี่ เลี้ยงหมูเขามีโรงสีเขาเลี้ยงหมู แถวบ้านนี้เขามี นาเยอะ ตรงนั้นก็เป็นบ้านน้องสาว ของยายแต่ก็เสียแล้ว มีแต่ครอบครัวกันทั้งนั้นแหละเนี่ยแถวๆนี้ จะไปสูบไปจับปลาที่ ญาติทางพ่อ คือพ่อกับแม่แต่งงานในคนในหมู่บ้านเดียวกันนี่แหละ แถวนี้มีแต่นาทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้ดูเป็นบ้านหมดละ ยายเคยเล่าให้ฟังว่าบ้านยายนะ อยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยอยู่ข้างนอกข้างนอกหมดเลยเนาะ เนี่ยแต่ก่อนแถวนี้มีทุ่งนาหมดเลยนะ
ไทยนา
อยากกินอันนี้นะไม่เคยได้กินนานแล้วเนี่ยอันละกี่บาทนี่
ไง25ค่ะ
เนี่ยไอมีกะทินี่
จ้า
ยายในขนมเขาแจกมาเมื่อกี้ อันนี้อะไร
ยำยำ
ยำ
ยำ
โอ้เขารู้จักทำอย่างนี้
ยำขนมจีน ยำมาม่า
อยู่ในรถ เดี๋ยวไปหาเงินก่อนไหนละเงินมีเงินอะไร เอายำอันนี้นะไม่เคยกินมีกะทินี่
จ้ามีกะทิจ้า
จะไงเอง
จ้า
อดบ้านตั้งเยอะตั้งเยอะเลย
จ้ะ
25เป็นเลย
จ้า
โอ้ ยายกินไหมยาย
เก้าส่วน
ยายพรซื้อเลี้ยงหน่อยสิมีไหมเงินอะ
จังเยอะจังเยอะ
200 บาท คุ้มมากเลยได้ตั้งเยอะตั้งเยอะ ไม่ค่าคิดตังค์ผิดบ่ ได้เยอะมากเลย ได้ตั้งเยอะ200 บาท คิดตังค์
จังเยอะ
คิดตังค์
มายังอยู่60 บาทก็เอามาอีก
อ้าวแกเอามาให้แล้วเออก็นั่นแหละก็200ได้ตั้งเยอะ เออ
บอกพี่ยังไง
ไม่รู้
ไม่ผิดหรอก
ก็ได้เยอะเกิน กินดีกว่า
จ้า
เออใครง่ายงั้นหรือเปล่า
แม่ค้า อายุ78นี่แม่ค้าขี่จักรยานมาขายดูนี่
จ้า จ้า
อืม
นี่
จักรยาน
ดู
เต้
อืม
ทำเองดูดิ
ทำเองนมนี่
เออ
ทำเอง
นมเกี๊ยวหมุยเด้อนมเกี๊ยวอร่อยมากหมอเขาเอาบำรุงสมองไอ้นี่นะ
อ๋อ ทำเองดูดิขี่จักรยาน
จ้านี่
เออเออ
มาจากอีกหมู่บ้านหนึ่งได้นี่อายุ78แล้วนี่
นี่นมเกี๊ยว
แข็งแรง
นี่ยำหุบอันเองบำรุงสมอง
บำรุงสมอง
นี่ จ้าให้ใส่กรูเจ้าที่ตโนรยองอ๋อที่เธอการอ๋อ
อืม อืม อืม
แล้วอันโนตี
ทำไมมันเกิดมันก็เกิดเลยเกิด
ทำไมไม่เอาออยมา
นึกไอ้
หน่อย
บอกอยากมา
จ้า
นี่คืออยากไม่ดักเรา
มีกะทินี่
จ้า มาดักตี
งงอ่ะ
จ้า ยำเกิดหัวก็ ไม่จ้ายำ106 ปี เงือบ
พูดจีทำไมมันไม่เชื่อ
จ้า
25 บาท
จ้า ไม่จ้าให้มันจะนมด
งงอ่ะแล้วก็ได้พูด
กันเงือบ จ้า จ้า
พูด
จ้า
ทำไมไม่เชื่อเงือกกังทำไม
ก็เนี่ยเจ้าไปเทการโนรยองอ่ะ
อืม
ก็โนอ่ะ
ขนมก็ไม่กล้าเอากาพูดโมก็มินอ้วน
อ้วนอ้วน
เงือกอ้วนตาเทศนะ
โอ้นี่นะจม วังเทศนะเงือกเล่าอ่ะเนาะเออจ้า
อ๋อ
วังเทศ
เออ
แค่นี้เอง
ก็พูดโม
พูดมวย
ต้องที่นิ่งไงไง
อ๋อ จ้าจ้า
พูดโมไม่กล้าเอากา
จ้า จ้า วังเทศก็ว่าโป้นทางแม่
ก็งงเอ้ยคือเอียนไหนก็
จ้าเอียนเอียน
เออนุช
จ้า เล่าเอง
เออเออก็อุดเรนร่วมที่เนี่ย
จ้า จ้าจ้า จ้ากินเอาเองนะ
ก็โอนใจเก
กินเอาเองนะ กินเอา
ก็โอนตาเทพ
จ้าจ้า เคยยำทาโอนก็รีโนให้บอรถพ่วง
เราอยู่
โตให้มาเลย
อืม
คนโปรอามุยเธอการบริษัท
อืม
จ้า ก็อาเจ้าก็ใครคนใครมุ้ยไอ้เจ้าใครนะ
อืม
ใครที่ไปเรียนสายตำรวจจบเลย
อืม
เรียนสายตำรวจ
อ่า
ทีนี้อาตัวนี้มันจบมาให้เจนทางนี้ม.6
ไปดูต้นโกโก้ก่อน โกโก้นี่เขาปลูกในสวนยาง อ้าวตรงนี้ทำไมเขาปลูกติดกันจัง โอ้ โกโก้ ยังไม่เห็นมีลูกเลยนึกว่ามีลูกจะเก็บไปชิมสักหน่อย เคยเห็นเขาชิมโกโก้ อยู่ในที่อยู่ในนานะเนี่ย เขามาปลูกมันเป็นนาลุ่มนาดอนนะ ก็เลยปลูกยาง เอาโกโก้มาปลูก อันนี้มาเมื่อกี้อยู่ที่กินข้าวอยู่ทางญาติทางแม่อันนี้มาญาติทางพ่อ อยู่ในหมู่บ้านเดียวกันนั่นแหละแต่เขามาอยู่ในนา มาสร้างบ้านอยู่ในนา มาจับปลาไปไม่ถูก มันเปลี่ยนแปลงไปหมด สมัยก่อนเป็นทางเกวียน เดี๋ยวนี้เป็นทางคอนกรีตหมดเลยในทุ่งนา ไปไม่ถูก จับปลา จับปลา น้อยรถตุกๆ น้อยแต่กี่จอด น้อย น้ำเคยลื่นซุกเลย น้อยรถตุกๆ โอ้ กี่จับเฮ้ย ยืนยุ่งมาถึงเที่ยงพอดี เดี๋ยวมาดู ทำมาจับปลา ปลา ปลา พักกินข้าวก่อน อ้าว ไปตรงไหนล่ะเรา เดี๋ยว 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 โอ้ น้ำมันออกด้วย นี่ โอ้ น้ำมันออกด้วย เดี๋ยว โอ้ เย็นดีจังเลย ลงไปในน้ำ โอ้ น้ำมันไหลออกมา โอ้ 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 นั่น นั่น เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน กินแล้วเรากินอยู่บ้านน้า น้องของแม่เมื่อกี้
យកเอาមកមួយទៅប្រាំងអើយ
មកកុំខ្លាំង
น้ำเราโดนวิน โดนเจ้าการ
โอ้ การ ปรับตนัดตนัดก็เคว้นจึง
ไอ้เขาเคว้น